สวัสดีทุกคน วันนี้ก็ผมช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel อยากจะนำเสนอพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นคตต้นไม้ ต้นหนึ่งเป็นต้น หางนกยูงครับนี่ครับเป็นคต ซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่ คนโบราณ มักจะนิยมมาทำเป็นเครื่องรางครับ ส่วนต้น นี้ก็ อายุน่าจะโห หลายปีแล้วครับดูต้นอย่างใหญ่นี่ก็น่าจะเกิน 50 ปีนะครับก็ ผมเชื่อว่า ต้นไม้ทุกต้นนะก็จะมีเทวดาปกปักรักษา อยู่วันนี้ผมก็จะขออัญเชิญวันนี้ขออัญเชิญ คต หนึ่งลูกนี่ครับขออัญเชิญด้วยปากเปล่านะพี่น้องเพราะว่าผมไม่มีธูป มา จุดขอขมาอัญเชิญก็เลยจะขออัญเชิญด้วยปากเปล่า ก็ จะเอาไปบูชานี่ครับนี่ก็เป็นคต ต้นไม้นี่ครับ คนโบราณก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ ส่วนวันนี้ผมก็ จะมาขออัญเชิญแล้วก็จะเอามาไปบูชากันพี่น้องนี่ ครับ สมยายตาปูปลายสารผูกภูมิในไตรเนอคนเจ้าสม คต เครื่องรางของขลังอยู่ตัวบูชาอ้อยเมียนอ้อยเกิดอ้อยบานอ้อยเมียนประเมียนเลียบเมียนโชคอ้อยเนาจุ่มปเตียวติเจียอ้อยติจุ่มอ้อยโกนเจ้ารูซีเมียนเกิดกระเนิดเมียนเนอนี่ นี่ผมก็จะ ใส่มีดครับ ได้เลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเป็นคต นี่ครับเป็นต้นไม้ใหญ่ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็แกะออกมาแล้วครับพอดีเหลือไปเจออีกก้อนหนึ่งครับก็เลย แกะเอามานี่ครับบูชาครับพี่น้องนี่ครับเป็นคต ซึ่ง คนโบราณ จะนำมาเป็นเครื่องรางของขลังครับ ก็ ถ้าใคร อยากได้ก็ลองเดินหาตามป่าภูเขาลำเนาไพรตามต้นไม้ครับก็อาจจะเจอเพราะว่า คตพวกนี้ก็จะค่อนข้างที่จะหาได้น้อย ครับนี่ครับ ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลครับผมนี่ครับใคร ชอบในเรื่องของสายเครื่องรางของขลังก็จะรู้จักกันดีครับคตจากต้นไม้ครับสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์สิ่งทนสิทธิ์จาก ธรรมชาติครับวันนี้ก็อุ๊ชิตับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ